สวัสดีค่ะ ขอไมค์มอนิเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ต้องตอดแขนอยู่แปรไป ต้องตอดแขนอยู่แปรไปโยมมาเสียน้องไม่อภัยไปต่อ ต้องเท ต้องเท ว่า เด้อว่านั่นเด้อจะผู้แม่สีสิวเพสีสนนั่นละสายน้อยสายนั้นละผู้แก่แดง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 แต่ละใจไม่เจอแม่แดงแต่ละวันทวีแต่ละวันทวีวันนี้ ลีลาสิตาลัง วันไหนใช่ไม่เดียวก็ สอ อยู่ต้องตอดแขนอยู่แปรไป ต้องตอดแขนอยู่แปรไปน้องกันน้องก็เดียวไม่มองเอ็มสอนไอ้สอนไอ้สอน ว่า น้องเจอมานั่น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 ส่วนโม ส่วนหมอดมันมีแต่ส่วนหมอดส่วนหมอดของอายจากลา จากลาจากลาแต่ละที่ก็เคยเห็นเอวอ่อนตามรถน้องกันแน่น้อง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 แน่อยู่หน้าน้องแน่ ว่าสีแพ้เออ ใส่ เดีย อ่ะขอเสียงกันซ่าหน่อยเร็ว
สูตรนะคะ เมื่อกี้อันยามว่าของน้ำเห็นแม่แล้วเห็นแล้วกิน คุณแม่ทำอาหารนะคะ ว้าวคุณแม่ทอดหมูนะคะ แม่ก็เอารถไปด้วยไหมคะหรือว่า เพราะว่าจะกลับชัยนาทสองคันแสดงว่าพ่อขับรถยาวเลย <laughs> คุณแม่ก็นั่งเป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง
ต้องติดตาชอบที่ออก ตาช้างที่คอ ออก เอาไว้
ร้องด้วยค่ะ โตเกียวร้องด้วย
อุ้ย
โตเกียว อ่ะ ร้องด้วยค่ะ
เจอกันแล้วไปส่ง ผม ไปเด็กดี
เก่งมากครับ
หน่อย
เออเออ
ดูหน่อย
ตัวเล็กตัวน้อย
น่ารักแบบนี้
น่ารักแบบ เอ็นดูเกียวหน่อย
หน่อย
เอ็นดูเกียวหน่อย
หน่อยเอ็นเอ็นดูหน่อย
อ๋ออ๋อโอเค
เอ็นดูหน่อย เอ็นดูหน่อย ตัวเล็กตัวน้อยมันมันน่ารักแบบนี้ เอ็นดูหน่อย เอ็นดูหน่อย ตัวเล็กตัวน้อยสัญญาจะเป็นเด็กดี เอ็นดูหน่อย
เก่งนะ
เอ็นดูหน่อยแต่นะคะ หน่อย
ดีพี่น้องมานี่แม่ต้อมสิพาไปหาเห็ดพี่น้องหารอนี่ละว่าไก่ว่าไก่ดอกล้อขังที่นอนนี่ละ <laughs> ทางห้องนอนนี่ <laughs> เกิน
เห็ดเกิดอยู่ข้างเฮียนค่ะ
บ่เลยไปเก็บไก่เด้พี่น้องเห็ด
บ่ได้เก็บกะ
เก็บที่รอนี่ละ
เพิ่นนะเพิ่นเว้าได้เนาะ
ห้องนอนนี่ ไว้ผู้ใดมาหยาดความเด้
น่ะ แต่เนาะเห็ดเพิ่นเนาะมันเหยียบเห็ดแล้วบ่เนาะ
พี่พี่
โอ้ยน้องเห็ดปวก
พี่ พี่พี่
เจอกันตอนเฒ่าแต่เมื่อคืนยังดอกงามๆอยู่เด้อ
เออมื้อเช้าก็ยังงามๆอยู่เด้ หลายคักมื้อเช้ามามาเบิ่งอยู่มื้อเช้ามันแดดแดวมันกรอบ
เด็ด ก็กรอบไว้เด้อฮะ
อ่อนซ้อน หุ่นยาวไปหมด
พี่พี่ เดี๋ยวดอกงามๆนะ
อืม หลายเติบไปเล่น
พี่ล่ามมาพี่
อืม
ดอกมะยอมมาเริ่มมาเริ่มเริ่ม
หลายอยู่เนาะ
อ่อน
ต่อไปมันก็สิลงไปเรื่อยๆแล้วอันนั้น
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด พี่ล่ามมาพี่
เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่แล้ว ขางเฮียนเด้พี่น้อง นี่บ้านนิลุยค่ะ นี่ฐานอันองค์ปู เก่า บักนาวลง นี่นั่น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 ซุ่ม
หน้าก็โลนเต็มที่ดินอยู่
ซุ่มนี่สิไปทางไหนวะ สิไปน้ำมันนี่แล้วเนาะ ห้ามีแต่ว่าเขาบอกเก็บปีนี้พี่น้อง
เอาไปเฮ็ดเสีย
อ๋อมันเป็นเสือ
พี่นาเกิดหลายกว่าเก่า
เบิดหรอวะทั้งนั้น
หมดแล้วหมดแล้ว คือว่าโอ้โห
ก็ว่าไปทางไหน
มัน
บ่มีบ่
เกิดทางมันเป็นแก่เนาะ
แก่งมากบ่มีบ่ บ้านเราอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ
ปวกนี่มากินจ้ำอยู่ที่ ข้างนั้นน่ะสิเกิดไปได้หลาย
งวดหน้าพี่หนาพู้นแหล้วต้องสิไป ไป พาพี่น้องมาเมืองเฮ็ดปวกพี่น้อง เฮ็ดปวกอยู่ข้างบ้านค่ะ เขาก็สิบ่เก็บดอก เอาไว้ให้มันเป็นเสื้อพี่นา นี่กระดอกเฮ็ดปวกได้นี่พี่น้อง เกิดอยู่ข้างบ้าน เกิดอยู่ข้างบ้านนี่ลุยค่ะ อืมนี่ต่อ อึ๊บ ผ่านยาย
อยู่เลยวะ เก็บบักนาว บักนาวกับหลายพี่น้องเอ้ยโลนเต็มขี้ดินอยู่ ย่ามมีกับมีหลาย ย่ามอึดกับอึด เอาไว้ให้มัน เป็นเสือ แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ลุยชาแนลนะคะ